นี่เป็นภาพสนามบาสเกตบอลก่อสร้างอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะอยู่ในพื้นที่ระหว่างบ้านโพธากับบ้านหนองหินตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นี่คุณธีรเดชถ้าคุณจะไปเล่นบาสเกตบอลคุณจะไปยังไง
ผอมฮะอย่างนี้
<laughs> แค่เดินไปก็ผอมแล้วปั่นจักรยานไปก็ผอมแล้ว
ครับ
นะคะนี่ไม่มีคนเข้าไปเล่นเลยชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตว่าสนามกีฬาแห่งนี้ได้ใช้ประโยชน์จริงหรือไม่สภาพพื้นที่โดยรอบเป็นลานกว้างมีสนามบาสเกตบอลอยู่1สนามมีแป้นบาสเกตบอลพร้อมเลยแต่อยู่ในสภาพเก่าทรุดโทรมมาก1คู่สภาพพื้นสนามมีมูลวัวมูลนกอยู่ทั่วเต็มบริเวณเต็มไปหมดเลยตรวจสอบเข้าไปในใกล้ๆมีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่บริเวณขอบสนามก็มีดินสไลด์เพราะว่าฝนตกด้วยนี่ให้ดูใกล้ๆแป้นบาสเกตบอลนี่นะคะคล้ายๆกับถูกทิ้งร้างเลยมีป้ายโครงการก่อสร้างของอบต.หนองไผ่ล้อมเป็นการก่อสร้างสนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำตำบลใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 367,000 บาทวันเริ่มสัญญา 1 ตุลาคม 2562 สิ้นสุด 29 พฤศจิกายน 2562 ค่ะ
ไปถามชาวบ้านเลี้ยงวัวแถวนั้นนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครมาเล่นกีฬาที่สนามแห่งนี้เลยครับ ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมถึงมาสร้างตรงนี้ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อม ซึ่งอยู่ห่างจากสนามกีฬาประมาณ 15 กิโลเมตรนะฮะ
ภายใต้ปีงบประมาณ
พบนายเกรียงไกรสุรพงษ์พิวัฒนะรองนายกอบต.หนองไผ่ล้อม
กว้าง
ก็นำเอกสารโครงการมาชี้แจงครับก็บอกว่าอบต.หนองไผ่ล้อม ไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะก่อสร้างสนามกีฬาประจำตำบลครับ
จะต้องใช้ระยะเวลา
จึงได้ใช้สถานที่ดังกล่าวซึ่งก็เป็นที่สาธารณประโยชน์สร้างสนามกีฬาระดับตำบล เนื้อที่ประมาณ 35 ไร่ ในช่วงแรกคือว่ามีการปรับพื้นที่แล้วก็ก่อสร้างสนามบาสเกตบอลครับ ส่วนระยะที่2ครับกำลังดำเนินการเพิ่งได้รับ
ด้วยงบประมาณ 1 ล้าน
ผู้ รับจ้างไปครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยจะสร้างสนามฟุตบอลงบประมาณ 1,400,000 บาท คาดว่าจะแล้วเสร็จนะฮะเดือนพฤษภาคมนี้โอ้โหแต่ไกลเหลือเกินนะเอาไปฟังเสียงครับ
ในเฟสแรกที่เราดำเนินการก็คือปรับพื้นที่นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณในการสร้างพื้นที่ตรงนั้นโดยมี สนามบาสเกตบอลเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ได้ดำเนินการไปช่วงที่1ก็ช่วงที่2กำลังดำเนินการได้ผู้รับจ้างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
15 กิโลเมตรชาวบ้านบอกไม่มีใครไปเล่นบาสเกตบอลเลยยังจะสร้างสนามฟุตบอลอีกจะให้อยู่เป็นเพื่อนกันไงส่วนพื้นที่ที่ยังเป็นทุ่งนาเนี่ยทางอบต.เขาชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวต้องรองบประมาณอีกระยะหนึ่งในการปรับพื้นที่ซึ่งโครงการนี้ผ่านร่างสภาภายใต้ปีงบประมาณ
โอ้ โอ้
2564 ทางอบต.ก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบอยู่ตลอดว่าจะมีสนามกีฬาซึ่งหลายชุมชนก็อยากให้สร้างเสร็จเร็วๆจะได้ให้ลูกหลานมาออกกำลังกายกันนะคะโดยการสร้างสนามกีฬาใช้พื้นที่จำนวนมากตำบลหนองไผ่ล้อมก็ไม่มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนั้นที่จะไปสร้างเป็นสนามฟุตบอลหรือว่าสนามบาสเกตบอลได้ท้ายที่สุดแล้วพิจารณากันก็มาเลือกใช้เส้นทางนี้แหละค่ะ
อืม